يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا حن قلبي على جمعة الخير هلا حن قلبي على جمعة الخير هلا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความปราณีความยินดีปรีดาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้มีเกียรติณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับพี่น้องครับกลับมาพบกันในเรื่องใกล้ตัวที่ถูกลืมนะครับวันนี้นะผมและก็อาจารย์นัสรุดินนะได้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับซึ่งพี่น้องครับนะรอมฎอนจากไปนะครับซึ่งอาจจะไม่ไกลเรายังอยู่กันในเดือนชะวานอยู่หลายคนถือศีลอดในเดือนชะวานนะครับนะบางคนก็จบไปแล้วบางคนก็ยังไม่จบนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามแต่พี่น้องครับเมื่อรอมฎอนจากไปในสิ่งที่เราต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะแน่นอนทุกคนนะมีความเศร้าโศกมีความเสียใจในเมื่อรอมฎอนคนผู้ที่นะเดือนที่เรานั้นรักเดือนที่เรานั้นคิดถึงเดือนที่เรานั้นอยากจะอยู่นะครับกับเดือนเดือนนั้นนะครับอย่างมากมายนะครับแล้วก็เราหลายๆคนก็ภาคเพียรในอิบาดะห์ต่างๆในรอมฎอนนะครับกันนะอย่างล้นหลามนะครับบางคนนี่ครับนะครับมีการวางโปรแกรมในรอมฎอนนั้นนะด้วยกับการที่หลากหลายนะที่จะไปนมาดมัสยิดนั้นปามาดมัสยิดนี้ไปไปทำอิบาดะห์ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างเพื่อที่จะให้ตนเองนั้นนะได้คุณงามความดีและก็ด้วยกับความหลากหลายแห่งอิบาดะห์ไม่ว่าจะด้วยกับการอ่านอัลกุรอานไม่ว่าจะการนะครับการนมาดในยามค่ำคืนไม่ว่าจะการที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซิกรุลลอฮ์หรือการกล่าวอิสติฆฟารกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนะครับสิ่งที่เราขวนขวายในรอมฎอนนั้นนะครับนะเป็นสิ่งที่เรานะเป็นห่วงนั่นก็คือเราถามว่านะการที่เราอิบาดะห์ในรอมฎอนนะถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นะเราต้องถามตัวเขาเองอันดับแรกนะเราว่านะ สิ่งที่จะทำให้เรานั้นนะได้ถูกตอบรับจากรอมฎอนนะครับในการงานของเรานั่นก็คือการที่เรานั้นยังคงมั่นอยู่กับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือการที่เราได้นะอำลาเดือนรอมฎอนอันมีเกียรติ ด้วยกับนะสิ่งที่สวยงามนะครับไม่ว่านะจะรอมฎอนจากไปแต่นะครับตัวของฉันเนี่ยก็ยังไม่เสื่อมคลายในการที่จะเป็นบ่าวที่นะคงมั่นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ได้ส่งท้ายรอมฎอนนะครับเดือนแห่งอัลกุรอาน ด้วยกับการที่เรานั้นจบกันนะครับกับการอ่านอัลกุรอานเสร็จสิ้นกันการกุรอานนะจบแล้วไม่อ่านแล้วนะไม่ใช่ แต่นะรอมฎอนถึงจากไปก็ตามแต่ ควันหลงของรอมฎอนนะครับมันก็ยังคงอยู่กับตัวของเราไม่ว่าจะเรื่องอิบาดะห์ใดๆก็ตามแต่การถือศีลอดนะครับนะมันก็ยังมีอยู่นะครับไม่ว่าจะนะในเดือนชะวานนี้นะครับอีกหกวันในเดือนชะวานนะครับภาคผลเท่ากับการถือศีลอดตลอดทั้งปีนะหลายคนก็ได้ฉกฉวยโอกาสนี้มาดแม้นว่ารอมฎอนจบไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โบนัสแก่เรานะครับในการที่จะให้คุณงามความดีนะครับได้อยู่กับตัวของเราตลอดทั้งปีด้วยกับการถือศีลอดในเดือนชะวานไม่ว่าการถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัส เราก็สามารถที่จะถือศีลอดได้หรือมาดแม้นว่าคนนะในเดือนรอมฎอนเขาบริจาคอย่างมากมายเขาเป็นคนที่ใจดีเขาเป็นคนที่เอื้อโอบอ้อมอารีนะฮะแต่หลังรอมฎอนเขาก็ยังเป็นคนอยู่แบบนั้นมีความจิตใจอบอ้อมอารีบริจาคนะครับเห็นในสิ่งที่เขานั้นสมควรที่อยากจะให้นะครับไปเจอคนยากคนจนคนคนยากไร้เด็กกำพร้าหรือนะครับ สถานที่ต่างๆที่เขาต้องการความช่วยเหลือเราหยิบยื่นนะครับความต้องการถามว่า นะที่เราทำแบบนั้นเพราะอะไรเราได้นะครับนะเราได้นะครับติดไม้ติดมือติดตัวจิตใจของเราจากการกระทำที่เราอยู่ในรอมฎอน ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อรอมฎอนจากไปแต่ผลงานของเรานั้นก็ยังคงนะมั่นที่จะต้องสร้างผลงานให้กับตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา นะไม่ใช่รอมฎอนจากไปด้วยกับผลงานที่เราก็จากไปด้วยเราไม่คิดที่จะต่อยอดนะดังนั้นถือว่ารอมฎอนนั้นเป็นมหาลัย ที่เรานั้นเข้าไปฝึกนะครับระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยนะเราเข้าไปฝึกในมหาลัยนั้นหรือว่าเข้าฝึกนะครับในสถานที่นั้น ด้วยกับการที่ให้เรานั้นคุ้นชินกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้นชินกับการทำคุณงามความดีคุ้นชินกับการที่เราได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราถามวันนี้ว่า เรานะฮะเดือนหนึ่งเราใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะกลางวันก็ถือศีลอดกลางคืนก็นมาซตะราเวห์นะยามนะว่ายามสิ่งที่เรานะตั้งเวลาไว้อ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ สิ่งเหล่านี้ยังมีโปรแกรมในวันอื่นๆไหม นะเพราะในซูเราะห์เตาบะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับบอกกับพวกเรานะครับถึงนะครับว่าอินนะอิดดะตุชชูฮุรอินดัลลอฮิอิษนาอัชรชะฮรอแท้จริงเดือนนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิบสองเดือนนะดังนั้นเราไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเฉพาะรอมฎอน เพราะอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแห่งเดือนรอมฎอนและพระเจ้าแห่งเดือนทั้งสิบสองเดือนทั้งหมด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เป็นพระเจ้าของเรานะเพราะรอมฎอนเท่านั้นดังนั้นหน้าชีวิตของผู้ศรัทธาไม่ใช่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเฉพาะรอมฎอนดังนั้นให้โอกาสแก่ตัวเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสแก่เรานะฮะในอยู่กับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอิ่มในเดือนรอมฎอนแล้วและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเปิดโอกาสที่จะให้อายุขัยของเรายืดนะฮะยาวออกมานอกรอมฎอนนะครับเพื่อที่เรานั้นนะจะเก็บตกนะหรือว่าเก็บสิ่งต่างๆที่เราได้นะฮะ ติดนะครับจากรอมฎอนที่ได้เคยทำมานะครับดังนั้นอยากให้พวกเรานั้นเป็นคนที่นะครับ อยู่ในรอมฎอนนะครับนะอย่างผู้ที่ยำเกรงและนอกรอมฎอนก็ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวิถีทางนะครับทุกโอกาสดังนั้นนะโอกาสแห่งการทำความดี ไม่ใช่มีเฉพาะรอมฎอนมันมีอีกนะครับว่าหลังรอมฎอนเรายังมีสิ่งที่เรานั้นจะต้องทำคุณงามความดีกันอีกครับอาจารย์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอความรักความสันติความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับช่วงนี้นะครับเราก็ได้ผ่านพ้นในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับเราได้ผ่านพ้น ในช่วงเวลาที่เราได้ถือศีลอดในช่วงของเวลากลางวันในช่วงเวลานั้นที่เรา ได้ขมักเขม้น แข็งขันรีบเร่งในเรื่องราวสิ่งที่เป็นละหมาดฟัรดูพร้อมกับเรานั้นพยายามที่จะเก็บเกี่ยวในเรื่องของสุนนะห์ต่างๆได้มากกว่าเดือนไหนๆนะครับเราผ่านพ้นมาไม่นานและเรายังอยู่ในช่วงของเดือนชาวาลหลายๆคนนั้นก็ถือศีลอดที่เป็นสุนนะตนะครับในช่วงของเดือนชาวาลอาจจะถือติดต่อกันบางคนอาจจะครบแล้วบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มบางคนอาจจะเว้นไปบ้างนะครับอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ขอให้เรานั้นได้ตรวจสอบตัวของเราเองว่าช่วงเวลาของเราที่เรามีความเข้มแข็งเรามีความแข็งขัน นะครับเข้มข้นในเรื่องของอิบาดะห์ต่างๆในเรื่องของดุอาต่างๆในเดือนรอมฎอนนี้มันมีสิ่งที่ติดตัวเราไหมบางคนยังอยู่กับบรรยากาศของวันอีดอยู่ครับอาจารย์
ครับ
ยังยังเพลินเพลินอยู่กับวันอีดเรื่อยมา <laughs> ช่วงนั้นยังเพลินเพลินอยู่นะครับบางไม่ใช่อย่างที่อาจารย์อับดุลอาซีซบอกนะครับไม่ใช่ว่าผ่านรอมฎอนปุ๊บ ขาดกันเลย
อืม
ขาดกับสุเราเลยขาดกับอัลกุรอานเลยขาดกับบุคคลต่างๆสิ่งที่เราเคยทำดีต่างๆนะครับขอให้เรานั้นได้ดูนะครับว่า สิ่งที่เราได้ทำเนี่ย เวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยได้พยายามในเรื่องของการงานหนึ่งการงานใดอย่างเต็มที่ เขาแน่นอนย่อมมีความหวังว่าในสิ่งที่เขาได้ทำไป ในสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทไปในสิ่งที่เขาได้เหน็ดเหนื่อยนั้นมันจะเป็นที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ วันนี้นะครับบุคคลที่เขาได้ทุ่มเท ได้ขมักเขม้นแข็งขันอย่างเต็มที่มีความประณีตมีความเก็บตกรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยเขาออกจากเดือนรอมฎอนแน่นอนเขาย่อมมีความรู้สึกภาคภูมิใจ เขาย่อมมีความรู้สึกปิติยินดีเขาย่อมมีความรู้สึกอิ่มเอมใจกับสิ่งที่เขาได้ประกอบในเดือนรอมฎอนและเขาก็หวังว่าสิ่งที่เขาได้ทำไปนั้นจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดในยามค่ำคืนไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดในยามกลางวันไม่ว่าจะเป็นจากการที่เขาได้เลี้ยงอาหารละศีลอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากการที่เขาได้บริจาคให้กับคนยากจนต่างๆในเดือนรอมฎอนนะครับเขาออกจากเดือนรอมฎอนเนี่ยมีแต่ความปิติยินดีมีแต่ความภาคภูมิใจแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าบุคคลที่ในเดือนรอมฎอนนั้นไม่ได้เต็มที่ไม่ได้ให้ความสำคัญหรืออาจจะพลาดในหลายๆประการในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเวลาที่ใกล้ๆจะจบจากรอมฎอนปุ๊บก็จะเริ่มรู้สึกที่ว่าใจหายละรู้สึกว่ารอมฎอนจะจากไปยังทำอะไรได้ไม่เท่าไหร่ยังไม่ได้ขมักเขม้นกุรอานที่เคยตั้งไว้สามจบพอผ่านไปสิบวันเอาแค่จบเดียวก่อนละกันพอผ่านไปอีกสิบวันเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนละกันไม่เป็นไรปีนี้เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่นะครับเริ่มถดถอยเริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับบุคคลเหล่านี้เวลาออกจากเดือนรอมฎอนก็จะมีความเสียดายก็จะมีความรู้สึกเศร้าก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปนั้น มันยังไม่เต็มที่มีแต่ความหวังในรอมฎอนต่อๆไปขอให้รอมฎอนต่อๆไปเราจะปรับปรุงให้ได้มากกว่านี้พี่น้องครับเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตของเรานั้นจะพบกับเดือนรอมฎอนต่อไปอีกหรือไม่ ดังนั้น พี่น้องครับ มันจะมีบุคคลสองกลุ่มบุคคลที่ออกจากรอมฎอนด้วยกับความปิติยินดีกับสิ่งที่เขาได้เหน็ดเหนื่อยกับบุคคลที่เสียดายนะครับกับรอมฎอนที่ได้ผ่านไป ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้บอกเอาไว้นะครับว่า บุคคล ที่ประเภทหนึ่งที่เมื่อรอมฎอนมาถึงเขาแล้วนะครับท่านนบีได้กล่าวว่ารอกิมาอันฟุรอจุลินดะคอละอะลัยฮิรอมฎอนุซุมมันซะละคอกอบละอัยยุกฟะรละฮู นะครับน่าช่างเป็นความน่าอับอาย ช่างเป็นความ อัปยศนะครับทั้งเป็นความน่าละอายเหลือเกินสำหรับบุคคลที่คนคนหนึ่งนั้นรอมฎอนได้มาถึงเขา และก็ได้จากเขาไป โดยที่ เขานั้นยังไม่ได้รับการอภัยโทษอะไรเลย พี่น้องครับรอมฎอนเป็นโอกาสที่ให้บุคคลคนหนึ่งนั้น จะได้รับการอภัยโทษในความผิดบาปที่ผ่านมานะครับถือศีลอดก็เป็นการลดบาปนะครับในสิ่งที่ผ่านมาการยืนละหมาดยามค่ำคืนก็เป็นการลดบาปแต่คนคนหนึ่งมาปุ๊บรอมฎอนมาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจกับช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วรอมฎอนก็มาและก็จากไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้รับการอภัยโทษเลยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นความที่น่าอับอาย นะครับดังนั้นพี่น้องครับ แล้วถ้าเกิดเป็นบุคคลที่ได้ขมักเขม้นขยันขันแข็งในเดือนรอมฎอนโดยเฉพาะยิ่งสิบคืนสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ มีหลายๆคนเชื่อว่าจะมีการเอียติกาฟอยู่ที่มัสยิดนะครับและปีนี้เนี่ยตรงกับในช่วงของ อ่าวันหยุดสำหรับเด็กๆด้วยเด็กๆนี่ก็จะมาร่วมเอติกาฟกันเยอะที่มัสยิด มีการตั้งฮะละกอในการอ่านอัลกุรอานมีการพูดคุยนะซีฮะห์เรื่องราวของศาสนามีการเลี้ยงละศีลอดจากที่อาจจะเคยหยุดไปต่างๆนานาบรรยากาศต่างๆในปีนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ที่ผ่านมามันเป็นบรรยากาศที่ได้กลับคืนมาให้กับพวกเราทุกๆคนดังนั้นอย่าลืมขอบคุณนะครับชูโกต ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากนะครับที่ทำให้บรรยากาศต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันได้กลับมา จากที่มันได้เคยหายไปในช่วงเรื่องราวของที่มีการแพร่ระบาดของ โรคโควิดต่างๆการละหมาดในช่วงเวลานั้นมันเราพบเจอกับความยากลำบากจะยืนติดกันก็กล้ากล้ากลัวจะมาที่มัสยิดก็ยังไม่กล้าจะละศีลอดร่วมกันก็เป็นอะไรที่ยากลำบากนะครับจะมาเจอกันก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องระวังแต่หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้มีโอกาสที่จะมาร่วมทำอิบาดะห์ต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นที่ทำให้เรานั้นได้มาอยู่ร่วมกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่เรานั้น จะต้องตรวจสอบว่าเรานั้นได้บรรลุถึงเป้าหมายของเดือนรอมฎอนหรือเปล่านั่นก็คือละอัลละกุมตัตตะกูล วันนี้ เราผ่านรอมฎอนมาแล้วนะครับ เรากลัวอัลลอฮ์มากขึ้นไหม เรารังเกียจสิ่งที่เป็นความผิดบาปมากขึ้นไหม เรารักคนดีๆมากขึ้นไหมเราปรารถนาที่จะอยู่ร่วมกับบรรดาที่เป็นคนดีๆบุคคลที่ยืนละหมาดพร้อมกับเราในช่วงเวลาดังกล่าววันนี้เรายังถามถึงเขาไหม หลายๆคนคิดถึงรอมฎอนหลายๆคนนะครับหลายๆมัสยิดเวลารอมฎอนจากไปมัสยิดเงียบอาจารย์
อืม
มัสยิดร้างเลยนะ
กลางเลยนะ
บางคนบอกตอลักตอลักก็มัสยิดนะครับอย่าให้ถึงขั้นนั้นนะครับ ดังนั้นอยากให้เรา นึกถึงบรรยากาศนะครับของรอมฎอนเราเคยเข้มแข็งยังไงวันนี้ตักวาของแต่ละคนนั้นมันสามารถที่จะอยู่กับบุคคลนั้นๆได้เราสามารถที่จะเก็บสิ่งดีๆนั้นไว้ได้วันนี้เราสะสมอะไรสิ่งที่ดีที่มีค่าเราย่อมไม่อยากให้ใครมันเอาไป วันนี้ถ้าเราสะสมทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเรากว่าจะหามาได้มันเหน็ดเหนื่อยแต่อีหม่านของเราตักวาของเราที่เราผ่านรอมฎอนมันย่อมมีค่ากว่านะครับมันย่อมมีค่ากว่าสิ่งมีค่าอื่นใดที่พี่น้องคิด ดังนั้นเมื่อเราสะสมมันมาแล้วเนี่ยผ่านรอมฎอนเราเข้มแข็งอย่างนี้แล้วอย่าให้มันหมดไปกับสิ่งที่ไร้สาระ อย่าให้อีหม่านของเราความตักวาของเราที่ได้จากรอมฎอนมันหมดไปกับการที่เราเอาสายตาไปมองกับสิ่งที่เพลิดเพลินอย่าให้อีหม่านของเราความเข้มแข็งในเรื่องของความตักวาเอาหูของเราไปฟังในเสียงเพลงในสิ่งที่ไร้สาระอย่าให้ผ่านรอมฎอนมาแล้วปากของเราก็กลับไปนินทาคนอื่นๆอีกนะครับอย่าให้มันลดความอีหม่านของเราความตักวาของเรานะครับและสุดท้ายแล้วมันจะค่อยๆลดหายไปนะครับก่อนที่เดือนรอมฎอนจะมาถึงดังนั้นพี่น้องต้องระวังสิ่งนี้ก็ขอฝากเตือนไว้ครับอาจารย์
ครับผมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวเตือนกับพวกเรานะฮะ กล่าวเตือนนะฮะ คนที่อยู่ในครอบครัวของท่านนะครับ ท่านนบีบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าวะละมูอันนะฮูลัยยะดคุลลัยยะดคุลอะฮัดุกุมุลญันนะฮ์บิอามัลิฮิ นะฮะ ท่านนบีบอกว่าพึงทราบเถิดนะครับว่าแท้จริงคนหนึ่งนั้นนะฮะ ในคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้านั้นจะไม่ได้เข้าสวนสวรรค์ด้วยกับการงานของเขาเพียงเท่านั้น กอลู วะอันวะลาอันตยารอซูลุลลอฮ์ บรรดาซอฮาบะห์หลายๆคนก็กล่าวนะครับว่าแม้กระทั่งตัวท่านกันนั้นด้วยโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ ก็ละ นะท่านนบีก็จึงกล่าวว่าวะลาอานะถึงแม้แม้นว่าตัวฉันก็ตาม นะอิลลาอัยยะตะกัมมะนี อัยยะตะกัมมะดานีอัลลอฮุบิเราะห์มะติ ยกเว้นนะแต่ ว่าอัลลอฮ์จะพิทักษ์รักษาตัวฉันด้วยกับความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าเราจะเข้านะครับสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าวันนี้นะครับเมื่อเรารู้จักเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเฉพาะรอมฎอนนะฮะ และเดือนและเดือนอื่นๆเราไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์นะเอ็นดูเราไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเรานะ และถามว่าเราจะบรรลุถึงที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไหม ดังนั้นสภาพของเรานะครับ หลังรอมฎอนเนี่ย เราจะต้องนะฮะไม่นะฮะไม่ประมาทนะครับ และนะที่หลายๆคนจะพูดว่ากาดอย่าตกนะ นะกาดอย่าตกนะครับเพราะว่ารอมฎอนเออฉันเต็มที่แล้วนะครับหรือว่าฉันปกป้องเต็มที่แล้วหรือว่าฉัน
อืม
พยายามเต็มที่แล้ว แต่พอหลังหลังรอมฎอนฉันกาดตกนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะนะฮะถูกนำชื่อนะรอมฎอนอาจจะถูกคัดชื่อออกจากนะชาวชาวนรกแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าพอหลังรอมฎอนชื่อของเราดันไปติดในชาวนรกอีกครั้งหนึ่งอ่ะนะเราก็คงไม่อยากที่จะให้ตัวของเราเป็นแบบนั้น
อืม
มันก็มีสิทธิ์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้นะชีวิตเราเป็นแบบนั้นดังนั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคัดเลือกและเราขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่ท่านนบีบอกว่าวะลิลลาฮุอุตะกอมินันนะอุตะกอมินะทุกค่ำคืนของรอมฎอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคัดรายชื่อนะครับนะฮะชาวนรกให้ออกจากนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเราก็ขอดุอาที่ให้เราเนี่ยชื่อนั่นแหละออกจากนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อชื่อออกมาแล้วเนี่ยนะพอชื่อออกจากขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เรากลับกลายทำตัวหลังรอมฎอนไม่น่าชื่นชม นะทำตัวเนี่ยไม่ไม่ได้เข้าเขาเรียกไม่เข้าตากรรมการ
อืม อืม
ไม่เข้าตาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะ เราก็อาจจะกลับไปติดชื่อนะครับเป็นบุคคลที่อยู่ในนะขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นไม่อยากที่จะให้พวกเรานั้นนะเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อที่จะเรานั้นนะครับ จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหม เพราะเอาแท้จริงนะพี่น้องครับนะเรายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ใช่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่าให้เรารอมฎอนขัดเกลาให้เราเป็นบ่าวที่ยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺเฉพาะรอมฎอนไง
อืม
นะฮะ ดังนั้นท่านนบีจึงบอกนะครับว่าอิตตะกิลลาฮ์ไฮซุมากุนต จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺรอมฎอนสอนให้เราตักวา แต่เมื่อหลังรอมฎอนนบีก็บอกว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ท่านจะอยู่ตรงไหนก็ตาม จะอยู่ตรงไหนก็ตามอยู่สภาพไหนก็ตามอยู่ในรอมฎอนนะก็ฝึกให้ท่านยำเกรงหลังรอมฎอนท่านก็จะต้องเป็นบ่าวที่ยำเกรงมั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์บอกว่าอินนามายะตะกับบะลุลลอฮ์มินัลมุตตะกีนแท้จริงอัลลอฮ์จะรับผลงานนะ
อืม
นะฮะ รับผลงานของใครล่ะ รับผลงานผลงานของบ่าวที่มุตตะกีน มินัลมุตตะกีนจากบรรดาผู้ที่ยำเกรง ถามว่านะฮะถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นเป็นบ่าวที่ยำเกรงมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จะรับไหมอาจารย์
อืมนะครับดังนั้นครับพี่น้องครับ ความตักวาเนี่ย มันคือสิ่งที่มันจะต้องติดตัวเราไป
อือฮึ
ในทุกๆสถานที่และก็ทุกๆเวลาด้วย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะในเดือนรอมฎอนอย่างเดียว เพราะสถานการณ์ทุกวันนี้เนี่ย อาจารย์อย่างที่คนบอกว่า
อืม
เวลาหมดรอมฎอนเนี่ยชัยฏอนมาแล้วนะ มันกลับมาแล้วโทษชัยฏอนนะ
<laughs> ใช่ฮะ
ชัยฏอนมาอยู่แล้วชัยฏอนมันโดนล่ามโซ่ในเดือนรอมฎอนตอนนี้ชัยฏอนมันกลับมาแล้วดังนั้นความตักวาที่จะต้องมีเนี่ย
อืม ครับ
มันจะต้องมากกว่ามันจะต้องเข้มข้นกว่าในเดือนรอมฎอน เพราะเราจะต้องต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาของเราเนี่ยถ้าวันนี้เราไม่เข้มแข็ง เราไม่อดทนนะครับอีหม่านของเราอ่อนเนี่ยมันจะง่ายในการที่เราจะถูกชักจูงไป
อืม
เราเต็มที่เลยอาจารย์ในเดือนรอมฎอนโอ้โหเราสูงเลยปุ๊บพอออกรอมฎอนมาปุ๊บหันไปทางซ้ายทางขวาสุเหร่าเริ่มเงียบไอ้คนนั้นก็ไม่ค่อยมาคนนี้ก็ไม่มาจากที่เดิมๆละหมาดสุนัตเนี่ยเก็บครบ
ครับผม นะฮะ แกเก็บเขา
หลังๆแล้วให้แบบบันไดฟัดดูก็พอ
เออ
หลังๆก็เริ่มหายแล้วฟัดดูก็เดี๋ยวช้าๆหน่อยก็ได้
อืม
อาจารย์สักพักรวม เริ่มลดหย่อนลงไปถอยลงไปถอยลงไป ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเคยเข้มข้นยังไงในเดือนรอมฎอนออกจากเดือนรอมฎอนให้เราเอาสิ่งนั้นมาใช้ในชีวิตให้ด้วย
ได้
นะครับเพราะว่ารอมฎอนนี้เรามีเรื่องที่เราสามารถที่จะปรับปรุงตัวของเรานะครับเท่านี้รอมฎอนต่อไปมันก็จะเป็นเท่านี้มันก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละปี
ครับผม
ไม่ได้หมายความว่าวูบวาบรอมฎอนไม่ใช่เพียงแค่เทศกาลเพียงแค่สามสิบวันวูบเดียวแล้วเราก็หายไปเลย
อืม
แต่ว่าเป็นการ ช่วงเวลาที่จะทำให้เรานั้นมีความเข้มแข็งในเรื่องของอิบาดะห์ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของตักวามากขึ้นและเราก็ออกจากรอมฎอนและเราก็จะมีเกราะป้องกันตรงนี้ไปด้วย
อืม
นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ เราจะต้องมีตรวจสอบนะครับในเดือนนอกจากเดือนรอมฎอนที่เราออกมาแล้วเนี่ยอยากให้เรานึกเสมอว่าให้เราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้มั่นคงอยู่กับการอิบาดะห์ต่อพระองค์ ให้เรานั้นได้มั่นคงอยู่ในกับกับศาสนาของพระองค์นะครับให้เราขอความช่วยเหลือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ ทะเลถลายอย่าให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ไม่ให้ความสำคัญกับอิบาดะห์อย่าให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ถูกล่อลวงกับมะซียัตต่างๆที่มันกาดเกลื่อนอยู่ในบ้านเมืองของเราเมื่อเราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย เราต้องมีความมุญาฮะดะห์
อืมความพยายาม
คำว่ามุญาฮะดะห์ ตื่นซะโฮได้อาจารย์
ครับอืม
ก่อนรอมฎอนเนี่ยตีสามตีสี่ตื่นมารับประทานอาหารซะโฮรอาบน้ำละหมาดนั่งรอ
อืม ครับ
ละหมาดซุโบฮ์อ่านกุรอานอะไรได้ทั้งหมด
อือฮึ
แต่มารอมฎอนจากไปเนี่ยตื่นละหมาดซุโบฮ์ให้ตรงเวลายังยาก
<laughs> ยังยังยากเลย
<laughs> นะยังยากเลยนะอาจารย์
เออ
แต่ช่วงของรอมฎอนเนี่ยเราสามารถจะตื่นได้ดูเวลาได้จะอาซานเท่าไรสถานีนั้นอาซานเท่าไรสุเราเราอาซานเท่าไรเรามีอาหารอะไรไหมตื่นมาปุ๊บเตรียมตัวอาบน้ำละหมาดอะไรเรียบร้อยเรามีความสามารถที่จะลุกจากที่นอนได้ทั้งๆที่มันเป็นยามที่เราอาจจะเคยนอนด้วยซ้ำไป
อือฮึครับ
นะครับดังนั้น ในเรื่องของความมุญาฮะดะห์การที่เราจะลุกขึ้นมาทำอิบาดะห์ให้เข้มข้นเหมือนเดือนรอมฎอนเนี่ยเราต้องมีความมุญาฮะดะห์ตัวของเรา
ครับ
บอกตัวของเรานะครับจิตใจต้องเข้มแข็งร่างกายต้องเข้มแข็งยังไม่ใช่ว่าพอรอมฎอนจากไปปุ๊บกินอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างกินจนกระทั่งโอ้โห
อืม
แย่ร่างกายไปกินอะไรมานอนตื่นละหมาดไม่ไหว ละหมาดกะช้าไม่เอาไม่ได้มีความเข้มข้นอะไรเลย
อืม
ดังนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกไว้ในอายะห์อัลกุรอานนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวัลลซีนะจาฮะดูฟีนาลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานาวะอินนัลลอฮะละมะอันมุฮซินีน และบรรดาผู้ซึ่งที่ต่อสู้ในหนทางของเราแน่นอนเราจะเป็นผู้ที่ชี้นำพวกเขาให้อยู่ในแนวทางต่างๆของเราแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะอยู่พร้อมกับผู้ที่ประพฤติดีทั้งหลาย
ครับ
ดังนั้นให้เรามีความ เสียสละ อดทนและก็มั่นคงอยู่ในศาสนาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอยู่ร่วมกับผู้ที่ประพฤติดีเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่ร่วมผู้ที่ประพฤติดีแล้ววันนี้เราจะขอดุอาอะไรวันนี้เราต้องการสิ่งใดนะครับเราก็บอก ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงช่วยเหลือเราในกิจการต่างๆของเรานะครับและอินชาอัลลอฮ์เราจะเป็นผู้ที่รู้สึกว่าเรานั้นอยู่ในเดือนรอมฎอนตลอดไปครับอาจารย์
ครับผมเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่สองว่าเราสมควรจะทำยังไงกันอีกนะครับเมื่อรอมฎอนจากไปแล้วก็นะทำให้ชีวิตของเรานั้นมั่นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดทั้งนะปีครับ
حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.